สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง วันนี้นะคะเราพาเด็กๆนะคะมาเที่ยวกันที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอพวชนะคะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่คลองห้าจังหวัดปทุมธานีอ่าที่นี่นะคะเขาจะมีทั้งหมดสี่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมพี่ฝ้าย
พันใช่ใช่ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ
โลยีสารสนเทศและที่นี่ค่ะ
และที่ที่เราจะมาเที่ยวในวันนี้นะคะเขาเพิ่งเปิดใหม่ค่ะเด็กๆ
นี่ค่ะ อ่า
นี่ คือพิพิธภัณฑ์ Rama เก้า
สามเก้า
คือจริงๆแล้วจะบอกให้นะคะว่าเราเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กันหลายครั้งมาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราก็เพิ่งทราบนะคะว่ามีพิพิพิธภัณฑ์เปิดใหม่เนาะ
ใช่เพิ่งเขาบอกว่าเพิ่งเพิ่งเปิดได้ประมาณหกเดือน
อ่า โหเพิ่งเปิดเลย
อ่า น่าจะหลัง น่าจะช่วงหลังโควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่า
อ่าเด็กๆอยากรู้หรือยังว่าข้างในมีอะไร อยากรู้แล้วค่ะอ่าถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลย
เอออ่า ไปกันเลยเด็กๆนี่นะคะ
ตื่นเต้นมาก แล้วอยู่ไม่ใกล้บ้านเราด้วยนะอยู่
ไม่ไกลไม่ไกล
เพราะบ้านเราอยู่ปทุม
อ่าใช่
โอ้โห
เฮ้ยโดไม่ทันอ่ะ
วิ่งขึ้นไปนู่น รอรอด้วย
รอพี่ไฟด้วย พี่ไฟวิ่งขึ้นไม่ได้
อ๋อนี่พี่ฝ้ายให้เขาดู
นี่นะคะ นี่มี
ลูกโลก
ลูกโลกสวยมากบอกเลย
เขาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนรูปภาพได้ด้วยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรูปภาพได้เรื่อยๆนี่
อ่า มองเห็นกันไหมเดี๋ยวเราทักทายทักทาย
มองมองมองไม่ค่อยชัดตรงนี้มันย้อนแสง อ่า
มีใครมาบ้างแล้ววันหยุดวันนี้นะคะ
อ่าใช่
เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะเด็กโตก็พามานะคะ
ใช่ เด็กโตมาค่ะ เด็กโตมานี่ค่ะเด็ก
ทักทายมานะคะ
นี่ ไปเลยค่ะสกายเลอร์ตื่นเต้นยัง
อ่า
ตื่นเต้นยัง
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคือสกายเลอร์นะตื่นเต้นมาก ถามตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แม่มีไดโนเสาร์หรือเปล่า
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูเสื้อผ้า
เออ
accessory วันนี้ก่อน วันนี้เตะ
ไดโนเสาร์
โนเสาร์ไม่ทิ้งคอนเซปต์
เอ
ไม่ทิ้งคอนเซปต์ไง
อ อ่านี่
อ่า นี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นแนว art art นิดนึงอ่ะ
ใช่ แล้วจำได้ไหมคะ งานวิทย์
นี่
งานวิทย์ อ่างาน
เขายกมาไว้ถึงนี่
งานมหกรรมวิทย์ค่ะนี่เขายกมาไว้ถึงนี่เลยค่ะ
อ่า
อ่ะเด็กๆทางทางเข้าทางนี้พี่ฝ้าย
อ้าวทางนั้นมา มาเลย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 
เลยเลยเลย
เลยเลยลูกเลย
พี่บีพี่บีเข้าทางนี้ค่ะ
เราอยู่ปทุมเราไม่ไปเลยลูกไป
โอเค
ทางนี้ทางนี้ครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาเที่ยวที่นี่นะคะ
สกายเลอร์ตื่นเต้นไหมเนี่ย
โอ้ตื่นเต้นแบบว่าแบบแบบแบบตื่นเต้นมากดูนะ
เดี๋ยวให้พี่ฟัง
ถามตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ถามตั้งแต่เมื่อคืนเลยใช่ไหมอ่า นี่
มีไดโนเสาร์หรือเปล่า มีไดโนเสาร์เปล่า
นี่
อ่า
ไปค่ะเดี๋ยวพี่ไฟค่ะเลยมาเลยค่ะเด็กๆ
อ่าไปค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ไปด้วยดีกว่าอ่า
อ่าสกายเลอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปเอง
อยู่ปอ
อ่า
อยู่ปออะไรแล้วสกายเลอร์
สกายเลอร์รอ
สกายเลอร์มานี่ก่อน
รอ เขาบอกว่า เออ
เดี๋ยวไปอ่านในในคอมใน
วันหยุดยาวนี้เราก็พาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวแถมได้นอกจากความสนุกแล้วยังยังได้ความรู้ด้วยนะบรี
มาเที่ยว ใช่ เขาถามว่าสกายเลอร์อยู่ป้อไหนเนี่ย
วู สกายเลอร์อยู่ปอไหน
ดู
ปอสองสกายเลอร์ต้องมานี่ก่อน
สกายเลอร์มันต้องอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยจะบอกว่าที่นี่แบบใหญ่มากอลังการมากเลยอะ
แค่บอกว่าแค่ออกไปแล้วสัญญาณนิดนึง
สัญญาณสัญญาณหลุดนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
สัญญาณไปแป๊บนึงนะคะ มันเข้ามันเข้าทางลึกลับมันก็จะ
โอเคได้แล้วค่ะ
โอเค
ต้องมีคอน
อ่ะได้นะ
แป๊บนึงนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเต้น daddy ขอไฟหน่อยสกายแล้วครับสกายแล้วต้องรอเพื่อนๆก่อน อ่าเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับ อ่าเป็นคล้ายๆกับอะไรอ่ะพี่ฝ้ายเขาเรียกอะไรอ่ะกำเนิดจักรวาลเป็นโดมอ่ะอ๋อ
มันเป็นเหมือนโดม โดม เขาไว้สำหรับดูดาวที่เนี่ย
อ่าดูดาว
เอาไว้ดูดาว
เขาจะดูกันเป็นรอบๆนะคะ
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าชมภาพยนตร์กำเนิดจักรวาลนั่นเอง
อ่า เราอยาก เราอยากรู้ว่าจักรวาลของเรากำเนิดมาได้ยังไงต้องเข้าไปดู
ต้องเข้าไปดูในนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยมา
มันมืด
เราค่อย
เพราะว่า
มันมืดมันมืดเรามองไม่เห็น
มามันมืดมันมืด
มันมืดแล้วก็หนูคิดว่าคนเต็มแล้วค่ะ
ใช่ คนเต็มแล้ว
เออเจ้าของช่องหายไปไหนคะ
เจ้าของช่องอยู่นี่
เจ้าของช่องอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสกายเลอร์รอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไปดูตรงนี้ก่อน
อุ้ยตรงนี้มีรูปโลก อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นจุดกำเนิดบ้านของเรา
อ่า ตรงนี้นะคะ
อ่าบ้านของเราคือที่ไหนสกายเลอร์
บรีตรงนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย วัฏจักรหิน
วัชจักรหิน
Rock cycle.
Rock Cycle นะคะ อ่า เขาก็จะเขาก็จะอธิบายเรานะว่า Rock Cycle คืออะไร นู่นนี่นั่นนะคะ ตรงนี้เป็นหินอัคนี
Kind of rocks.
อ่า ครับ
Dynamic Earth.
วู้นี่นี่ดูสกายเราจะเลื่อนให้ดู เห็นไหมเห็นไหม
ต่อไป
อ่า เขาบอกว่า แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่เข้าหากัน อ่า นี่นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมทำให้เกิดแผ่นดินไหว อันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะ วิธีการใช่เป็นตัวอย่างของการทำให้ให้เกิดแผ่นดินไหวหรือ earthquake นั่นเอง
Earthquake วิธี earthquake เฮ้ยตบ
นี่จะเป็นโลกนะคะนี่
ต่อไป
ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่แยกออกจากกันอุ้ย
แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ผ่านกัน
โอ้ย
นี่เห็นไหมมันเคลื่อนที่ผ่านกันนะ อันนี้คืออ่าเหมือนกับอะไรที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาก็จะบอกนะ <laughs> สกายแล้วครับ อ่า อันนั้นไม่ใช่เครื่องโม้แป้งนะลูก <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่า
ไป สกายเลอร์
อุ้ยตอนนี้ตื่นเต้นอะเริ่มตื่นเต้นเข้าแล้ว
เริ่มตื่นเต้น
ในดูเสา
ไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์ตรงนี้
ยังยังไม่มี
นี่จ้าตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นชีวิตบนโลกคืออะไรบ้าง
อ่าชีวิตบนโลกก็คือต้องมี ดี เอ็นเอ
อ่า
อ่ะแน่นอน
อุ้ยมีทุกอย่างเลยอะ
ใช่ไหม
แบคทีเรีย
อะไรที่มันอยู่บนโลกอะคะ
ลา สัตว์ไม่มีกระดูกนี่เขาจะแบ่งนะคะ แบ่งประเภทของสัตว์
ค่ะมาดูเป็น
ประเภทของสิ่งมีชีวิตเป็นอะไรบ้าง เป็นอะไรนะ
อันนี้คือ water bear ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คือเขาจะแบ่งประเภทของสิ่งมีชีวิตเนาะพี่ฝ้าย เออ เนี่ย หลากหลายเลย ใช่ค่ะ มีตั้งแต่เล็กจิ๋วจนไปถึงใหญ่เลยนะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจน อ่า แล้วก็สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดู
มาที่นี่นะได้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ใช่
อะไรที่แบบว่าได้ความรู้ด้วยอ่ะ
สนุกด้วย ใช่ สนุกด้วยครับ สกายเลอร์ดูปลา ดูปลาเฮ้ย สกายเลอร์
เสียงอะไร
เราได้ยินเสียงอะไร ไปดูสิ เสียงอะไร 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 เสียงอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
โอ้
ไดโนเสาร์มันขยับได้ด้วยสกายเลอร์
โอ้
oh my god แล้วตัวใหญ่มากเลยสกายเลอร์ไปดูใกล้ๆเร็ว
ใครแล้วพี่ไฟจะโดนกินไหมอ่ะ
โอ้ ใครเคยมาที่นี่บ้างคะ ใครเคยมาที่นี่อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ด้วยค่ะ
ขยับได้ด้วยพี่บี oh my god อันนี้เป็น เป็น เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรคะ
สยาม
สยามโมไทรันนัส อีสานแอนซิส แสดงว่าต้องอยู่ที่อีสานแน่เลย
ขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิ
อ่า ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะคะ เออ
เกิดที่เมืองไทยลูก
เออ อันนี้เป็นไดโนเสาร์เมืองไทย
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน เออเฮ้ย แบบขยับได้ด้วยสกายเลอร์ ตัวใหญ่มาก ตัวนู้นคอยาวมากเลย สกายเลอร์เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า นี่จะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อื่นๆ นี่เรามาดูฝั่งนี้สกายเลอร์ดู
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ชีวิตบนโลก อ่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
Ocean of Evolution ค่ะ
เออ Ocean of Elevation เออ อะไรนะ อะไรนะ
Ocean of Evolution
อ่า พี่บี เอ้ย พี่ฝ้ายแปลหน่อย บีบอก Ocean of Evolution
มันอยู่ตรงไหนคะ
Evolution
มหาสมุทร
โอ้
มหาสมุทรแหล่งกำเกิดวัฒ
แหล่งเกิด
ไดโนเสา
วัฒ
วิ
ร์
วิวัฒนาการ
ใช่โว้เฮ้ย ตรงนี้เจ๋งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยสกายเลอร์เปิดไปสิ
Velociraptor
หมุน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 หุยว้าว
ก็จะมีหลายสายพันธุ์อุ้ยบางบางบางสายพันธุ์เรายังไม่เคยเห็นนะ
นี่ ใช่วันหยุดนี้เราก็พาเด็กๆมานะคะ มาเที่ยว
โอ้สามารถแบบว่า
แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ถ้าใครหยุดยาว
ใช่
ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด
นี่เลย
ก็มาเลยค่ะ มาได้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลอง
ห้าค่ะ
คลองห้านะคะ ปทุมธานีค่ะ
ตรงที่เรายืนอยู่นี้คือพิพิธภัณฑ์ Rama 9 ที่เปิดให่ม่
ใช อาจจะได้เจอพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้บ้านเราเรามาบ่อยๆได้
อ่า ใช่มาบ่อยได้
อ่า มาต่อค่ะ
มาต่อนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตยกคนขึ้นบก
โห เป็นยังไงนะ
อ่ะ
ยกพลขึ้นบก ขึ้นบก <laughs> ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะบรี
ขึ้นบก ยกคนขึ้นบก
Life อะไร
Life moves on land.
อ่า
คือเอาง่ายๆว่า หมา
เออมามา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไร
นะนะ
ปลาทำไมปลา
ไม่
ปลาถึงฮะ
คือชื่อด็อกเกอร์เลน
เป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้
มันคืออะไรครับ
ด็อกเกอร์เลน
ฮะ
ด็อกเกอร์เลน
อ๋อ
ด็อกเกอร์เลน
ดึงกระลอง
คือตัวนี้คือตัวนี้นะคะ
ดง ค่ะ
อุ้ยเรายังได้ยินเสียงไดโนเสาร์ดังอยู่เลยนะคะเด็กๆ ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาไดโนเสาร์เป็นสิบเมตร
อันนี้เป็นอันนี้ ดูเหมือนกบค่ะ
อะไรนะคะ daddy
ยาวสิบเมตร
ยาวสิบเมตร
โอ้
นี่ถ้าตกลงไปในน้ำนี่ไม่ต้อง
อันนี้เป็นเหมือนเป็นกบ
โอ
ไม่ต้องคิดเลยนะเนี่ยว่า
เลยค่ะ
้
จะได้ขึ้นมาหรือเปล่า
นี่แสดงว่าสมัยก่อนนี้สัตว์นี่ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มาก
ใช่ไหมสกายเลอร์
โหถ้าถ้าคนนะคะอยู่ตอนที่ไดโนเสาร์ยังอยู่อ่ะ
เกิดนะ คงโดนกินด้วย
โห ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้มันเป็นแบบว่าคือ death of the
แบบนี้ใช่ไหมทำหน้าแบบนี้ สกายเลอร์ทำหน้าแบบเมื่อกี้ตลกอ่ะ อ่ะ อันนี้เหมือนหมาเลยอ่ะ หน้าเขาเหมือนหมาบรี
หน้าหมา
มันคือตัวอะไร
โพไซโนสุคัส
เออโพไซโนซูคัสเออ
ดูเหมือนถ้า ดูเหมือนคัพเค้กค่ะ
เออ ไม่เหมือนนะแม่ว่า
เวลาแบบว่าแบบว่ามีน้ำแล้วหน้าเขาเค้กแบบว่า
อ๋อ เปียกๆใช่ไหม
เปียกใช่
อ๋อ
อ่า
รีบไปแล้วใช่ไหม
เราจะมาถึงยุคสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองค่ะ อ่า
เข้าใกล้ปัจจุบันนิด
ใช่ ก็เริ่มเข้าใกล้ปัจจุบันนะคะ
อ๋อไม่ไม่ใกล้ๆมันนิดนึงไม่นิดนึงนะสองร้อยกว่าปีสองร้อยล้านกว่าปี
ไม่นิด <laughs> อันนี้ร้อยสี่สิบห้าล้านนะคะ
โอ้อันนี้คือเท้า
โห สกายเลอร์
ไดโนเสาร์
It's an Argentinosaurus
ดูดิ ดูเท้ามันดิ
อาร์เจนตินา
ใหญ่กว่าสกายเลอร์อีกมั้งเนี่ย
เฮ้ยดู
เท้าของไอ้ตัวคอยาวเมื่อกี้
อ๋อ โอ้โห
ใหญ่มาก
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือไม่เป็นอันนั้นอันนี้มันใหญ่กว่านะ
ใหญ่มาก ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าตัวนั้น
อ๋อ ใหญ่กว่าตัวนั้นด้วย อ๋อ แล้วอันนี้ อันนี้ตัวอะไร ใครอ่านให้มัมมี่ฟังได้บ้าง
อืม
คือคือ
เพเซียดาพลิส
ตัวด็อก
แคเซียดับ
<laughs> ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เสือเสือ
เออ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โอ้ยแล้วดูดูตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ลิง
อันนี้เป็นยุคนีโอจีนค่ะ
นีโอจี
อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเรียกชื่อเพื่อนๆหน่อย เพื่อนๆจะได้อยู่กับเรานานๆ
เฮ้ยคน
สวัสดีค่ะ น้องเปียโน สวัสดีค่ะ คุณกวางชัยนะคะ
แม่คะแม่คะดูสิคะเป็นอันนี้เป็นแบบว่าตอนที่คนเริ่ม
นะคะ คือเริ่มพัฒนากลายเป็นคน
เริ่มใช่ค่ะ
จากลิงเห็นไหมพัฒนาการเริ่มจะเปลี่ยนกลายเป็นคนตรงนู้น
แต่กลายเป็น
ใช่ไหมนี่เขาบอกว่าเป็นสมัยไมโอซีนครับสกายเลอร์เห็นไหม เออนี่มาที่นี่ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่แค่นี่แค่ช่วงต้นๆนะอ๋อเรายังมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวสกายเลอร์เราพาเพื่อนๆไปดูไดโนเสาร์ยักษ์กันต่อดีกว่า โห สูงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะให้สกายเลอร์ยืนตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวแม่จะให้เทียบว่าสกายเลอร์กับไดโนเสาร์เนี่ย ต่างกันแค่ไหนนะเออ โอ้โหแม่ถอยหลังมายังยังได้ไม่หมดทั้งตัวเลยอ่ะดูดิ
หัวเลย
ยังไม่ยังได้ไม่หมดเลยดูดิ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะนี่สกายเลอร์ไดโนเสาร์ตรงตัวนี้ชื่ออะไรครับ พันธุ์อะไรครับ พันไหนมาอ่านมาอ่าน <laughs> ภูเวียงโกซอลัสสิรินธรเนอ่า
ต้องมาอ่านก่อน แสดงว่าเจอแถวกาฬสินธุ์
ขอนแก่นใช่ปะ
กาฬสินธุ์ค่ะกาฬสินธุ์
เฮ้ยไดโนเสาร์นี่อยู่บ้านเราเองเออบ้านเราก็มีไดโนเสาร์นะพี่ฝ้ายใครบอกว่าอยู่ต่างประเทศอย่างเดียว
จะบอกว่าเขาขุดเจอกระดูกไดโนเสาร์ด้วยแหละ
อ่า
ในพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ขอนแก่น
อ่า
ก็มีอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ
อุ๊ย อ่าใช่ใช่
ต้นต้นตระกูลสกายเลอร์
อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนู้นดีกว่า
อันนี้คือบรรพ
บรรพบุรุษของเราเรามาดูบรรพบุรุษของเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆเฮ้ยตรงนี้เป็นเป็นอุปกรณ์ในการหาฟอสซิลใช่ไหมสกายเลอร์
ใช่ใช่ไหมสกายเลอร์มาดูสิ
นี่มีถุงมือมี
นี่
อะไรทุกอย่างเลยนี่มีอ่าแว่นขยายด้วยนะ
มีเป็น
ขุดขุดขุดเขาบอกขุดขุดขุด
ขุดขุดขุดนะคะ
ฟอสซิล
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรพบรรพบุรุษของเราดีกว่า ก็เป็นลิงนั่นเองนะคะ
อันนี้อันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้เป็นสมัยก่อนนะแล้วก็
แล้วไป
มาตรงนี้ก็จะเป็นก็คือก็จะเรื่อยๆไปเลยลูกเออ ใช่ไหม มา โอเค ตรงนี้คือเขาจะบอกอ่าวิวัฒนาการ กว่าจะกลายเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
มนุษย์ของมนุษย์
ใช่ของมนุษย์นะคะเด็กๆอลังการมากเลยอยากจะบอกว่า
เคยเห็นไหม
อลังการมากๆเลยค่ะ
ก็ไม่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่เสื้อไง
<laughs> ก็คนสมัยก่อนเขาเขาไม่ใส่หรอกลูก
เออ
เห็นไหม
ตรงนี้ใส่เสื้อ
อามายุคนี้เริ่มใส่เสื้อแล้วนะคะ
ยุคนี้เริ่มเริ่มเริ่มหา
เขาเขาใช้อะไรทำเป็นเขาใช้อะไรทำเป็นเป็นเสื้อผ้าสกายเลอร์ดู
ผิวผิวสัตว์ค่ะ
เป็นอ่าเป็นขนสัตว์ใช่ไหม
เป็นขนสัตว์ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็ใช้หินทำเป็นพวกแบบ
ทำเป็น
อาวุธหรือเป็นทำอาหารก็ได้
อ่าเขาใช้อ่ากระดูกกระดูกของสัตว์
กระดูกสัตว์ใช่ไหม
มันทำเป็นอาวุธค่ะ
อ๋อกระดูกสัตว์ทำเป็นอาวุธด้วยนะคะ
เราได้ยินว่าแบบว่าตอนที่เขาฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะ
อืม
เขาใช้ทุกทุกส่วนของสัตว์เลยค่ะไม่
อืม อ๋อ
like they don't waste any
เขาใช้ทุกส่วนมาทำประโยชน์คนสมัยก่อนใช่ไหมสกายเลอร์เห็นไหมพี่บีเขาอธิบายให้ฟัง
ทุกส่วนแบบว่า ใช่ค่ะ
ว้าวดู
สกายเลอร์บอกว่าผมยังเรียนไม่ถึงครับ
ดูข้างหลังคนนั้น
<laughs>
แต่ผมมาถึงนี่ผมเรียนรู้ได้เลยเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดู ต่อกันดีกว่าเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ไหนนำไปหน่อยเร็วสกายเลอร์นำไปหน่อย
โอ้
Ocean Food Web ครับ สายใยอาหารในมหาสมุทรนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฝ้าย เกิดอะไรขึ้น Oh no พายุหมุนพายุหมุนช่วยด้วย Oh no อ๋อทางเข้าคือทางนี้เขา บอกว่า ประสบการณ์ท้าลมหนาว ช่วงนี้หน้าหนาว
ไม่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ก็ร้อน
ออกไปข้างนอกมันร้อนเราเลยเราเลยอยากจะมาท้าลมหนาวกันตรงนี้นะคะนี่
ตรงนี้
<laughs> สกายเลอร์หนาวไหมหนาวไหมลมแรงไหมอู้เย็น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 ดูสกายเลอร์ เอ้ย ช่วยเราด้วย Oh no เอ้ยสกายเลอร์หนาวจนแขนหายเลย
โอ้โห
โอเคเมื่อกี้เราก็ท้าลมหนาวกันไปแล้ว เราเข้ามาดูตรงนี้เลยค่ะ เป็นน้ำแข็งและหิหิมะนั่นเองเออ
ก็จะอยู่ใน
อุ้ยหนาวแล้วค่ะ
อ่าฝั่งทวีปของบ้านเรา
ใช่ บีบอกหนาวเลยเมื่อกี้นะคะอ่ะมาต่อกันที่สายใยอาหารในมหาสมุทรกันเลยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะบอกว่ามันมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกับกับบรีตรงนี้นะคะ
นี่คือลำโซ่
อ่าตรงนี้เขาอธิบายไว้หมดเลยปลากินอะไรเป็นเป็นอาหารเลือกต้อง
เขาบอกว่าป้ากินอะไรเป็นอาหาร
อ๋อปลา
เลือกมา ใช
กิ่นกิน
กิน
แพลงก์ตอน
แพลงก์ตอนพืชปะ หรือกินแพลงก์ตอนสัตว์ เอาสกายเลอร์หายไปเลย
กินปลาเอง อ่าอ๋อไม่ใช่
อ่า กินอะไรเป็นอาหาร
โอเค ครับครับครับ ครับครับ มาดูอะไรครับ มาดูอะไรครับ
คนนี้แปรงฟันเหมือนผมไม่ค่อยแปรงฟัน แต่ว่าคนนี้ไม่แปรงฟัน
<laughs> อ่ะสัก
แต่ว่าคนนี้แปรงฟันดีมากเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะ ถ้าใครแปรงฟันไม่ดีจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมสกายเลอร์ แต่ส่วนใครแปรงฟัน ใครใครแปรงฟันไม่ดีจะเป็นแบบนี้ ใครแปรงฟันดีเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วสกายเลอร์แปรงฟันดีเปล่าไหนยิง อ่า ยังพอมีฟันอยู่ แสดงว่าแปรงฟันอยู่นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
เขาบอกว่าใครแปรงฟันไม่ดีจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
<laughs> ใครแปรงฟัน ใครแปรงฟันไม่ดีเป็นแบบนี้ ใครแปรงฟันดีเป็นแบบนั้น <laughs> อ่า
อ๋อ โอเคค่ะตรงนี้ก็สุด
ไป สุดของความเย็นแล้วใช่ไหม
ความเย็นหมดแล้ว
เออเดี๋ยวหุ้ยที่นี่เขากว้างมากเลยอ่ะ
กว้างมากนี่คือเอาง่ายๆว่าเราเดินที่เนี่ยคือ่เราได้ความรู้เพิ่มเยอะมาก
ใช ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ด้วยเนาะ
ใช่
เออ Ross
เพราะว่าแต่ละจุดนี้คือสามารถกดเรียนดูข้อมูลต่างๆ
ทั้งแบบว่า
อ่า นี่ค่ะเขา มาฮือมากว่าครั้งใด อ๋อ ไอ้นี่ไงแผ่นดินไอ้น้ำแข็งแยกเปล่า
อันนี้ไงยี่ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งอันนี้เขาก็จะมีให้ดู
เออโห
นะ
โหนี่นี่นี่
อุ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงมีเสียงประกอบ
ข้างบนมาจากข้างบน อันนี้ก็คือเหมือนกับน้ำแข็ง
น้ำแข็งละลายคือการ
ขั้วขั้วโลกป่ะละลาย
การเปลี่ยนแปลงของโลกอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละวัน
ใช่ ใช่แล้ว โอ้ นี่นะคะ ปกป้องแอนแอนตาร์กติกานะเออ
เพราะว่าเขาบอกว่าปีเหมือนแบบว่าภาวะโลกร้อนอะทำให้น้ำแข็งละลายทุกปี
ใช่ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องรักรักโลกของเรานะ
นี่
รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ
เฮ้ย
นี่แกนกลางน้ำแข็ง
There's an ice core. They drill.
เด็กๆ มาดูนี่เร็วสกายเลอร์นี่ดูดูดูโอ้ว้าว
Look, Daddy.
สกายเลอร์ทำอะไรครับ
เขาเรียกว่าแกนกลางน้ำแข็ง
ใช่แกนกลางน้ำแข็ง นี
Oh, so it's examining this part of the ice.
่ เอออันนี้เป็นตัวอย่างน้ำแข็งใช่ไหม daddy สุดยอดมากเลยอ่าเขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ครับ กลับไปที่เดิมเหรอ นี่เราต้องไปต่อตรงนู้นอ่ะกลับมากลับมาที่ อ๋อ กลับมาอีกที่หนึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้มานะคะ วิทยาศาสตร์ในแอนตาร์กติกา อ่า การสำรวจใต้น้ำนี่เขาก็จะมีบอกด้วยนะคะ
แม่ครับ
โลกที่ซ่อนเร้น อ่า
ผมไม่รู้
ถ้าใครนะคะ ปีใหม่นี้
ไม่มีสถานที่
ไม่ได้ไม่ได้มีแผนที่จะไปที่ไหน
นี่นี่
แนะนำเลยค่ะ มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ เขาเปิดใหม่เป็นเอ่อพิพิธภัณฑ์ Rama 9 นั่นเองป้าเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
ใช่ อะไร
ปีใหม่นี้จะบอกว่าพวกเราก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน
โอ้พี่เป็ดจะบอกว่าที่
ฮะ
เนี่ยเขามีกิจกรรมต้อนรับเด็กๆด้วยนะ
อ้าวเหรอ
อ่าบางทีก็จะมีแลบมีอะไรให้เด็ก
อ๋อใช่ที่นี่มีแลบให้ทำด้วย มีมีการทดลองให้ทำอ่าตอนนี้เราเข้ามาอีกโซนหนึ่งแล้วค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะเห็นนะคะว่าโซนต่อไป
เป็น
เป็นอะไรมีอะไรบ้าง ให้ไปตามดูที่ YouTube ของเบรียนาอ่าเดี๋ยวสกายเลอร์ก็จะลาไปก่อนแค่นี้ ถ้าใครอยากอยากไปดูพี่บีไลฟ์นะคะ ก็ตามไปที่ YouTube ของพี่บีนะ เราจะพาไปดูอ่าอ่าทะเลทรายเออ
อ่าทะเลทรายเป็นยังไงเออ
อ่าใช่เราจะไปดูป่าไปดูอื่นๆของพิพิธภัณฑ์นี้มีอะไรบ้าง
ดูว่าว่าอีกส่วนหนึ่งของ พิพิธภัณฑ์มีอะไรบ้างนะคะ
อ่าสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะสกายเลอร์อ่าฝากกดติดตามช่อง
ทีวี
โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย